สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครน้องโกโก้ maid สาวที่ชื่อโกโก้แต่ใช้ซอส
大丈夫。
โทเมโทนะครับ
それ一つで問題なし。
อ่าโอเคซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปเนี่ย อยากให้เพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกม NIKKE ฮงไก เกนชิน อาร์ โอ วี นีโนะคุนิ หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center เอาโอเคเพื่อนๆโกโก้ก็ได้เข้ามาในเกม NIKKE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู stat พื้นฐานของน้องกันก่อนนะ ก็น้องโกโก้นะครับเป็น supporter นะ แล้วก็ใช้ sniper rifle นะ sniper rifle ผมบอกแล้วนะว่าเป็นปืนที่หุ้นขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าโหมด Boss Union ได้เข้ามาสู่ในเกมเรียบร้อยแล้วเนาะซึ่ง sniper เนี่ยเก่งกับมอนตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นปืนนี้ไม่แย่แล้วนะครับในปัจจุบันนะ เป็นตัวละครธาตุไฟนะครับ อยู่ในบริษัทของเตต้านะ ทีนี้เรามาดู stat พื้นฐานของน้องกันก่อนนะ ก็คือที่ปืนไรเฟิลของน้องนะ ก็น้องก็จะชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง วินาทีนะ ก็ damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกันทุกตัวยกเว้นอลิสเพราะอลิสชาร์จ หนึ่งจุดห้า แต่ยิง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ base damage ของปืนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า base damage ค่อนข้างเยอะนะ ในฐานะที่เป็น support นะครับผม ในฐานะที่เป็น support นะ ผมว่าปืนไม่ค่อยแย่เลย แล้วก็ reload ก็กลางๆนะ ไม่ได้เร็วมาก เพราะว่ากระสุนแรง reload ปานกลางก็ถือว่าใช้ได้นะ ในมุมมองของ support นะครับ ถ้าไม่นับ base damage ที่ต่ำนะครับ ต่อมามาดู burst skill นะครับผม burst skill ของน้องเนี่ย
オムライスに絵 も描いてあげるし。
จะทำให้เพื่อนทุกคนในทีมลบล้าง debuff หนึ่งอย่าง ซึ่งเกมเนี่ยเขาได้เขียนคำอธิบายของการลบล้าง debuff ของน้องโคโค่ไว้ดังนี้นะครับ ลบล้าง debuff เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มให้กับ skill ของโกโก้ ฟังก์ชันนี้ทำให้โกโก้สามารถลบล้าง debuff บนตัวเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ไม่ได้กับ debuff ดังต่อไปนี้ สถานะปราบปรามของ sentry stun ของ Blacksmith stun ของ Blacksmith มันจะเป็นเชือกระยางยิงมาแล้วก็ติด stun นะครับ อันนี้มันน่าจะต้องเบรกจุดนะ ถึงจะเอา stun ออกได้นะครับ อันนี้น่าจะล้างไม่ได้นะ debuff ต่อเนื่องในขณะที่ Rapture ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือไอ้พวกที่มันปล่อยออร่าลด def อะไรเงี้ยลดไม่น่าได้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่าลดการรักษาของพีทัลอ่า อันนี้ก็คือตัวลดฮิวที่มันบินบินอยู่นะ แล้วเขาก็เขียนไว้เพิ่มเติมนะว่าเงื่อนไขของการลบล้าง debuff เนี่ย เมื่อเป้าหมายมี debuff มากกว่า สอง อย่างจะลบล้าง debuff อย่างแรกที่ติดให้กับตัวละครก่อนนะ ก็หมายความว่าเราติด debuff อันไหนก่อน เขาจะลบอันนั้นให้เราก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่ลบล้าง debuff ให้กับทีมได้นะ ผมว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะ คือไม่เหมาะกับผู้เล่นช่วงต้นเกม แต่คือเกมเปิดมาจะ สาม เดือนละ ผมว่าตัวละครพวกเนี้ยมันจะมี value มากขึ้น เพราะว่าเราจะได้ใช้ตัวละครเฉพาะทางกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเคยพูดตั้งแต่แบบคลิปเก่าๆตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวละครเฉพาะทางจะเริ่มเฉิดฉายนะครับผม ต่อมามาดู skill กันนะครับ เขาจะมี skill เสริมใน burst นะ ก็คือเปิดใช้งานเมื่อ stack ซอสมะเขือเทศมืออาชีพเต็ม ส่งผลทำให้อันนี้เขาเขียนผิดนะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษจะเป็นศัตรูนะครับ ศัตรูทั้งหมดนะ ก็คืออ่ะผมแปลให้เลยนะ ศัตรูทั้งหมดจะโดนลด Attack เป็นระยะเวลา สิบ วินาที ก็คือเต็ม Full Burst ทีนี้เราต้องไปดูว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยมันได้มาจากไหนนะ stat นะครับ มันได้มาจากนี้ครับ Passive Skill ที่ สอง ผมขอพูด Passive Skill สอง ก่อน Passive Skill หนึ่งนะ Passive Skill สอง เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเมื่อโจมตีโดนศัตรูแต่ต้องชาร์จเต็มนะ จะส่งผลทำให้โกโก้เนี่ยได้รับ stack ซอสมะเขือเทศมืออาชีพ damage ที่ได้รับเนี่ยก็คือเป็น sustain damage นะ ที่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะได้รับ damage ลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุดถึง สิบห้า ขั้น ถ้าสมมุติว่า stack เต็มเนี่ยก็คือโดนเบาลงประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ stack อยู่ ห้า วินาที ซึ่งน้องเนี่ยชาร์จยิงแค่ หนึ่ง วิถูกต้องไหม แล้วก็ reload สอง วิ เพราะฉะนั้นถ้าไม่โดน stun เนี่ยน้องจะไม่มีทางที่ stack จะหายไปได้เลยนะ มันมันมันวนทันแน่นอนอ่ะ ขอแค่ไม่โดน stun น้องก็สามารถเลี้ยง stack ได้ตลอดกาลแน่นอน เพียงแต่ว่าเพื่อนๆต้องคิดตามนิดหนึ่งนะ เขาจะต้องยิงชาร์จเต็มทั้งหมด สิบห้า ครั้งถูกต้องไหมหนึ่งนัดใช้อ่าหนึ่งนัดชาร์จเต็มใช้ หก วิ หก สาม สิบแปด อ่ะก็ง่ายๆก็คืออ่าชาร์จเต็มสอง max reload สองครั้งก็คือ สิบสอง นัดแล้วใช่ไหมก็คือ สิบสองบวกสี่ วิ ก็เป็น สิบหก วิ ผมตีกลมๆเลยนะ full burst ที่สองอ่ะ full burst ที่สองเนี่ยจะทำให้ burst skill เนี่ยสามารถลด attack ได้ full burst แรกเก็บไม่ทันนะครับ คิดง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับผม อันนี้คือเรากำลังจะเข้าสู่ full burst นะ อันนี้ผมมา test stack นะครับผม ก็คือ test skill ที่สองนะครับผม ก็คือซอสมะเขือเทศมืออาชีพนะ ก็คืออันนี้ยิงไปแล้ว หก ครั้งและกำลัง reload นะครับผมกำลัง reload นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพอเข้าสู่ full burst ครั้งที่สองเนี่ย stack น้องจะเต็มหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้า stack เต็ม สิบห้า ครั้งเนี่ย ก็จะได้ full burst น้องเนี่ยจะได้ลด attack ให้กับศัตรูทุกตัวนะ อ่าลอง test กันนะครับ อันนี้ full burst แรกนะครับ อ่า full burst แรกนะ full burst แรกไม่ติดแน่นอนนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆทำให้น้องเนี่ยสามารถชาร์จเล็งได้ไวยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือคิวชาร์จไวเนี่ยจะเป็นคิวที่ ดีที่สุดสำหรับน้องโกโก้แล้วนะ อ่ะตอนนี้ผ่านไปครึ่งนาทีนะ อ่ะผ่านไปครึ่งนาทีนะ ด่ามันนาทีครึ่งนะครับผมอันนี้ผ่านไปสามสิบวินะเรามาดู stack เท่าไหร่ละสิบห้า stack ละแสดงว่าถ้าเรากด burst น้องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยศัตรูจะโดนลด Attack นะครับผมนะจาก skill burst skill นะเมื่อซอสมะเขือเทศเต็มนะเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยศัตรูโดนลด Attack ละ
皆の衆、心ゆくまで楽しむがよい。
อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็คือ skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยจะสามารถส่งผลให้กับพันธมิตรทั้งหมดฟื้นฟู บังเกอร์หรือภาษาไทยคือกำบังนะผมชอบเรียกว่าบังเกอร์นะครับผมใช้ทับศัพท์ไปเลยนะฟื้นฟูบังเกอร์ เก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งนะ skill เนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่ามีตัวละครตัวเดียวถ้าไม่นับโกโก้ที่ทำได้ตอนนี้นั่นก็คือ สุดยอดตัวละครที่ ควรจะไปเป็นพิวกิมนะก็คือน้องลิตเตอร์กางเกงเหลืองนะก็ที่เลเวลห้าที่ผมอัพมานะนี่นะจะส่งผลทำให้ เอช พี กำบังต่ำสุดของสอง unit เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ cooldown สิบห้าวิอันนี้ heal บังเกอร์ที่เลเวลห้านะในขณะที่โกโก้เนี่ยเขา heal บังเกอร์ทุกคนนะ ลิเตอร์ heal สองตัวแต่ heal แรงกว่าในขณะที่โกโก้ heal เบากว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมว่าอัพหนึ่งขั้นเนี่ยมันขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดเก้า แล้วกันคิดประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถ้าอัพไปห้าขั้นก็ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดประมาณนี้แล้วกันแต่ฮิวให้เพื่อนทุกคนฮิวให้เพื่อนทุกคนนะ แล้วก็ส่งผลให้พันธมิตรสองคนในทีมได้รับลบ debuff แบบสุ่มเห็นไหมลบ debuff แบบสุ่มแต่สุ่มนะก็คือเพื่อนสองคนเนี่ยถูกสุ่มแล้วก็สุ่มลบ debuff อ่าไม่ใช่สุ่มสิลบ debuff หนึ่งอย่างให้กับเพื่อนสองคนอ่าคิดประมาณง่ายๆประมาณนี้นะ อ่าโอเคเพื่อนๆทีนี้ผมจะมาแนะนำ concept ในการจัดทีมนะผมบอกก่อนนะว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีแต่ใช้งานได้ดีใน content ตีบอสหรือด่านที่มันแจก debuff เราแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยเชียร์ให้น้องเอาน้องไปผ่านด่านไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะว่าอะไร sniper เป็นปืนที่มีจุดอ่อนเรื่อง monster เยอะพอ monster เยอะแล้ว sniper เคลียร์ไม่ทันผมจะบ่นเสมอว่าอ่า sniper มันไม่ใช่ meta ผ่านด่านตัวละครที่เก่งมันคือฮาลานถ้าคุณจะเอาไปผ่านด่านเพราะว่าฮาลานยิงแตกอีกาได้แล้วก็ปาดทั้งจอแต่ตอนเนี้ย content Union Guild เนี่ยเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นทีมที่เราควรจะจัดให้กับน้องโกโก้เนี่ยก็คือทีมยื้อครับผมทีมยื้อคืออะไร หนึ่ง น้องเป็น burst หนึ่งที่ heal บังเกอร์ได้ตัวที่สองของเกม นับจากลิตเตอร์ ปกติเนี่ยถ้าสมมุติเราจะต้องการ heal บังเกอร์เนี่ยเราจะใส่ลิตเตอร์อย่างนี้ถูกต้องไหมครับผม เสร็จแล้วเราก็เน้นตัว heal คุณจะใส่ heal อะไรก็ได้ คุณอาจจะใส่เปปเปอร์ไปอีกตัวก็ได้ แต่เราจำเป็นที่จะต้องเล่น สาม ทีม พอเราจะเป็นจะต้องเล่น สาม ทีมเนี่ยลิเตอร์ถูกใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัวที่ heal บังเกอร์ได้ตัวที่สองเนี่ยจะมีมูลค่ามากขึ้นนั่นก็คือน้องโกโก้ ทีเนี้ยน้องโกโก้เขา heal เขา heal ได้แค่บังเกอร์ แต่ heal เลือดเพื่อนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำเป็นจะต้องใส่ healer เข้าไปอีกหนึ่งตัว ตัวอะไรก็ได้ อันนี้ผมพูดตามตรงตัวอะไรก็ได้ อย่างทีมที่ผมจัดตอนเนี้ยคือผมใช้เฮม ก็คืออลิสยิงก่อน ก็คือศัตรูอ่า burst แรกเนี่ยเราโดนอ่าบอสตีก่อนใช่ไหม ถ้าทีมเราไม่ตายเนี่ยแล้วบังเกอร์ไม่แตก โกโก้จะ heal แล้วก็ burst สอง full burst สองเนี่ยเราใช้เฮมดึงเลือดให้กับเพื่อนทุกคน มีโล่ของโพลี่กับอาเรีย เล่นทีมยื้อสู้กับบอสกิล ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมเคยพูดคอนเทนต์ตีบอสไปแล้วนะ คอนเทนต์ตีบอสเนี่ยเราไม่ได้ตีให้จบ แต่เราตี ให้ได้คะแนนมากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนได้ครบ สาม นาทีก่อนที่ทีมเราจะตายทุกตัวเนี่ย มันจะทำคะแนนได้มากกว่าคุณเล่นสอง full burst แล้วคุณก็ตายยกทีม เพราะฉะนั้นทีมยื้อจะมีมูลค่ามากกว่า คุณพอเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นโกโก้จะเหมาะกับคอนเทนต์ตีบอส Union มากๆ โดยเฉพาะบอสที่มันตีบังเกอร์เราแล้วไม่แตกในครั้งเดียว โกโก้จะได้มีสิทธิ์ heal บังเกอร์ฟื้นขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตัวละครที่เหมาะแก่การสู้ที่สุดในซีซั่นแรกเนี่ยก็คือ The Doctor The Doctor เนี่ยมันมี debuff มาแจกเราเห็นไหม มันจะเขียนน่ะคุณดูนะ ปลดปล่อยกัมมันตรังสีลด Attack ของนิเกะลงชั่วคราว มันจะเป็นคลื่น พอปล่อยเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆทุกคนอ่ะจะโดนลด Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โกโก้สามารถลบ debuff ของ The Doctor ได้ คุณจะต้องอ่ามันมันจะมีบอสบางตัวที่โกโก้เก่งมาก แล้วก็มีบอสบางตัวที่เอาไปใช้งานได้เฉยๆ อ่าผมยกตัวอย่างนะ ในขณะที่โมเดอร์เนียเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เอาโกโก้ไปลง เพราะอะไร เพราะว่าโมเดอร์เนียเนี่ยถ้าทีมคุณไม่แข็งพอ defense ไม่เยอะพอ แล้วก็อ่าไม่ได้เล่นทีมโล่เนี่ยโมเดอร์เนียเนี่ยมันปาดเลเซอร์ทีเดียวบังเกอร์เราแตกเลย หมายความว่า หนึ่ง น้องล้าง debuff ได้ถูกต้องครับผม แต่น้องโดนเลเซอร์ stun ถ้าบังเกอร์แตก หมายความว่าน้องกด burst ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่เหมาะ ยกเว้นว่าบังเกอร์คุณไม่แตกแล้วคุณ heal บังเกอร์สู้ทำให้บังเกอร์โดน หนึ่ง ครั้งหรือ สอง ครั้งแตกกลายเป็นโดน สาม ครั้งแตก อันนี้จะมีมูลค่ามากขึ้น อันนี้ผมตอบไม่ได้ว่า stat ต้องเท่าไหร่ เพื่อนๆจะต้องไปลองเช็คพลังของเพื่อนๆเองว่ายืนไหวไหมสำหรับทีมเพื่อนๆ แต่ถ้าพลังมันน้อยๆเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะใส่ได้อยู่ เพราะว่าเลเซอร์มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผม โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครน้องโกโก้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าถ้าผู้เล่น End Game ก็คือเล่น Day one เหมือนผมมาแล้วเนี่ย แล้วคือคุณอยากจะ กดตัวละครตัวเนี้ยมาช่วย Union ของคุณทำ damage ตีบอสเนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโอเคและใช้งานได้ดีแต่ในโหมด Union Raid เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณ ที่กำลังดูอยู่เป็นผู้เล่นใหม่หรือผ่านด่านทีมผ่านด่านยังไม่แข็งยังไม่ได้มี ดี พี เอส อะไรที่ดีผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆ skip ตู้นี้ไปก่อนคอนเทนต์ตีกิล เอาไว้ทีหลังครับผมเราควรจะทำทีมให้แข็งแรงก่อนนะแล้วผมก็คิดว่าบอส เอส พี ส่วนใหญ่ก็ไม่เหมาะแก่การใช้น้องเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอสส่วนใหญ่เนี่ยมันตีบังเกอร์ทีเดียวแตกหมดเลย แตกหมดเลยจริงๆยกเว้น Blacksmith แต่กดมาตี Blacksmith ตัวเดียวผมก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มสำหรับผู้เล่นสายฟรีหรือเติมน้อยนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้า สายฟรีหรือเติมน้อย skip ครับผมนะไม่ได้บอกไม่เก่งแต่มันไม่ค่อยคุ้มกับการเอาเพชรไปจ่าย สักเท่าไหร่นะอ่าโอเคนะครับผมแต่ถ้าใครอวยก็กดได้แหละ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ